FACT ช่อง 5 ใช้งบประมาณแผ่นดิน แต่ไม่เคยเปิดเผยงบการเงินต่อสาธารณะ จากกรณีที่ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน ขึ้นเวทีดีเบตช่อง 3 เปลี่ยนใหม่หรือไปต่อ และได้กล่าวถึงนโยบายปฏิรูปกองทัพ ซึ่งหนึ่งในนโยบายคือการจัดการธุรกิจกองทัพที่ไม่ใช่ภารกิจกองทัพ เช่น ม้า มวย หวย สนามกอล์ฟ สถานีโทรทัศน์ ให้โปร่งใส งบประมาณเปิดเผยต่อประชาชน พลเอกรังษี กิติญาณทรัพย์ หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจ ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ได้ตอบโต้ว่าช่อง 5 ไม่เคยใช้งบประมาณประเทศ หรือกองทัพบก แต่ดำเนินงานโดยงบประมาณสนับสนุนจากสหรัฐ และที่ผ่านมาก็เลี้ยงตัวเองมาตลอด สตง.จึงไม่สามารถเข้าตรวจสอบได้ พรรคประชาชนชวนตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับททบ 5 ดังนี้ 1. กำลังพลที่ทำงานในททบ 5 ตั้งแต่ผู้อำนวยการใหญ่จนถึงกำลังพลระดับปฏิบัติการประมาณ 400-500 นาย นอกจากได้รับค่าตอบแทนจากททบ 5 แล้ว ยังได้รับเงินเดือนจากกองทัพบก ซึ่งเป็นงบประมาณแผ่นดิน 2. นอกจากงบบุคลากรที่ได้จากรัฐ ททบ 5 ยังใช้คลื่นความถี่ที่เป็นสาธารณสมบัติของชาติ สาธารณสมบัติก็เปรียบเป็นทรัพย์สินที่สามารถสร้างผลตอบแทนงอกเงยให้กับรัฐในรูปแบบอื่น ๆ ได้ หากถูกบริหารอย่างมีประสิทธิภาพ 3. แม้ใช้สมบัติชาติในการประกอบกิจการมาตั้งแต่ปี 2500 จนถึงปัจจุบัน แต่ททบ 5 กลับไม่เคยเปิดเผยงบการเงินต่อสาธารณะเลย เนื่องจากกระทรวงกลาโหมเป็นเพียงกระทรวงเดียวในรัฐบาล ที่มีการแยกเงินนอกงบประมาณออกเป็นประเภทที่ 1 และประเภทที่ 2 โดยเงินนอกงบประมาณประเภทที่ 1 จะมีหลักเกณฑ์วิธีการเหมือนเงินนอกงบประมาณในกระทรวงอื่น ๆ แต่เงินนอกงบประมาณประเภทที่ 2 แต่ละเหล่าทัพรวมถึงกิจการของกองทัพอย่างททบ 5 สามารถออกข้อกำหนด หลักเกณฑ์ วิธีการในการบริหารจัดการได้เองทำให้สภาตรวจสอบไม่ได้ 4. เมื่อเข้าสู่ยุคทีวีดิจิตอล ททบ 5 ได้รับจัดสรรคลื่นความถี่ในฐานะทีวีสาธารณะเพื่อความมั่นคง ในขณะที่ทีวีสาธารณะช่องอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นไทย PBS กรมประชาสัมพันธ์ เปิดเผยงบการเงินบนเว็บไซต์ของตน แต่ททบ 5 กลับไม่เคยเปิดเผย คณะกรรมาธิการงบประมาณรายจ่ายประจำปีของสภา เคยของบการเงินจากกองทัพบกหลายครั้ง ตั้งแต่เมื่อปี 2563 จนถึงปี 2568 แต่กองทัพบกก็ไม่เคยส่งให้กับสภา ข้อเสนอของพรรคประชาชนคือ ยกเลิกเงินนอกงบประมาณประเภทที่ 2 ต่อไป รายได้ของธุรกิจกองทัพ รวมถึงททบ 5 ต้องรายงานต่อสภา ผ่านกระบวนการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีเหมือนกับหน่วยงานราชการอื่น ๆ 5. แล้วททบ 5 ควรไปต่อยังไงดี กองทัพบกในฐานะนิติบุคคล เป็นผู้ถือใบอนุญาตในการดำเนินทีวีดิจิตอลสาธารณะเพื่อความมั่นคง แต่เรตติ้งททบ 5 อยู่อันดับที่ 2 จากท้ายตาราง แม้ในช่วงความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา ททบ 5 ก็ไม่ได้มีบทบาทนำในการนำเสนอข่าวสาร ในยุคทีวีดิจิตอล กองทัพบกได้รับใบอนุญาตให้เป็นผู้บริการโครงข่ายหรือ MAX 2 และ MAX 5 โดยททบ 5 เป็นผู้บริการ สร้างรายได้ต่อปีมากกว่า 1,000 ล้านบาท แต่ผู้แทนจากททบ 5 ยังคงรายงานว่าผลประกอบการขาดทุนต่อเนื่องทุกปี ข้อเสนอของพรรคประชาชนคือ ยุติภารกิจของททบ 5 โดยให้กรมประชาสัมพันธ์เป็นผู้บริการมัก2และมัก5แทน เพื่อให้รายได้มากกว่า 1,000 ล้านบาทต่อปีเข้าสู่คลัง ในส่วนของทีวีดิจิตอลเราจะคืนคลื่นความถี่ให้กับประชาชน คืนกำลังพลให้กับกองทัพบก เพื่อปฏิบัติภารกิจในการป้องกันประเทศ พรรคประชาชนไม่เคยด้อยค่ากองทัพ เราเชิดชูและให้เกียรติกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่รั้วของชาติ ปกป้องอธิปไตยของประเทศและเป็นทหารประชาธิปไตย แต่เราไม่เห็นด้วยกับการใช้อำนาจหน้าที่ของนายทหารบางส่วน ที่แทรกแซงการเมือง ทุจริตคอร์รัปชัน ร่ำรวยผิดปกติ ละเมิดสิทธิมนุษยชน จึงเป็นที่มาของนโยบายกองทัพทันสมัยของพรรคประชาชน นโยบายกองทัพทันสมัย มุ่งสร้างกองทัพให้เป็นทหารมืออาชีพ ที่อยู่ใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลพลเรือน และมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ เพื่อตอบโจทย์ว่าทหารมีไว้เพื่อรับใช้ประชาชน โดยรัฐบาลประชาชนจะแก้ไขกระบวนการศาลทหาร เพื่อเอาทหารที่ทุจริต ขึ้นศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบแทนการขึ้นศาลทหาร เราจะมุ่งเน้นการเพิ่มสมรรถนะการรบ ไปพร้อมกับการสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และใช้ทรัพยากรของชาติอย่างคุ้มค่ามีประสิทธิภาพมากที่สุด มีส้มไม่มีเทา มีเราไม่มีทุจริตกองทัพ นายพลเสือนอนกิน เปลี่ยนกองทัพให้เป็นกองทัพเพื่อประชาชน